Int x for x in input dot split นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ array น้องๆครับมาดูโจทย์แนวข้อสอบนะครับ แนวโจทย์ข้อนี้นะครับ คล้ายๆกับโจทย์ เอ สอง ข้อหนึ่งนะครับ ในการเฉลยเนี่ยพี่จะไม่ได้ให้คำตอบเป็นโปรแกรมเต็มๆไปนะครับ แต่ว่าพี่จะเน้นสอนในจุดที่มันอาจจะคิดยากนะครับ แล้วก็ให้ แนวทางการแก้ปัญหากับน้องๆนะครับ เพื่อที่ว่าน้องๆเนี่ยจะได้ไปฝึกเขียนเองด้วยนะครับ ตรงนี้โปรแกรมข้อนี้เนี่ยก็แบ่งเป็นสองส่วนนะ เริ่มจากง่ายๆเลย เริ่มแรกก็คือเราต้องรับข้อมูลตรงนี้เข้ามา แล้วก็แปลงนะครับข้อมูล ข้อความที่ได้รับมาเนี่ยเป็นตัวเลขก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นใช้หลักการที่พี่เคยสอนไปแล้วนะครับ ก็คือ สมมุติว่าพี่ต้องการจะเก็บ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยใส่ไว้ใน ตัวตัวแปรตัวหนึ่งซึ่งเป็น array นะ ตรงนี้เรามองว่าเป็นตัวเลขสี่ตัว ก็เป็น array ที่มีสมาชิกสี่ตัวนะครับ array นั้นพี่อาจจะบอกว่า ชื่อว่า animal ก็ได้ นะครับ animal เติม s เพราะมีหลายตัวนะครับ พี่ก็จะให้มันเป็น array นะครับที่มาจาก การ เอา input ที่ได้รับเข้ามาหนึ่งบรรทัดเนี่ย มา split นะครับ อันนี้พี่เคยสอนวิธีการทำอย่างนี้ไปแล้วนะครับ แล้วสมาชิกแต่ละตัวตรงนี้หลังจากเรา split ด้วย ช่องว่างเว้นวรรคแล้วมันจะเป็น string เราจะแปลง string แต่ละตัวนั้นมาเป็นตัวเลข เราก็ใช้คำสั่ง int x for x in input dot split นะครับ แค่นี้เราก็จะได้ array นะครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่า input เป็นตัวนี้ animals เนี่ยก็จะเป็น array ของ ยี่สิบ สิบ สามพัน แล้วก็ สี่ร้อย แค่นี้เลย จากตรงนี้ไม่ยากแล้ว เพราะว่า array ตรงนี้เนี่ยมีค่าสมาชิก สี่ ตัวแน่นอน เพราะมันมีสัตว์อยู่ทั้งหมด สี่ ชนิดในฟาร์มแห่งนี้นะครับ เราก็แค่ต้องเอา จำนวนตัวของสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยไปคูณกับมูลค่าต่อตัวของเขา นะครับ ไก่เนี่ยตัวละ หนึ่งร้อย บาท เพราะมีขาสองข้าง หมูตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะ เพราะมีขาสี่ข้าง ข้างละ สองพันห้าร้อย จิ้งหรีดตัวละ ศูนย์จุด หนึ่งสอง หรือ สิบสอง สตางค์ เพราะว่ามันมี หก ขา หก คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง แมงป่องมี แปด ขานะครับ ขาข้างละ สองจุดห้า แปด คูณ สองจุดห้า ก็จะเป็น ยี่สิบ บาทต่อตัวนะครับ พอเรารู้มูลค่าของสัตว์แต่ละตัวแล้วเราก็เอามาคูณกันกับตัวเลขจำนวนตัวเลย ไก่ ยี่สิบ ตัวเนี่ยก็คูณ หนึ่งร้อย ก็เป็น สองพัน หมู สิบ ตัว คูณ หนึ่งหมื่น นะ ก็จะเป็น หนึ่งแสน บาท จิ้งหรีด สามพัน ตัวคูณ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ก็จะได้ สามร้อยหกสิบ บาท และสุดท้ายแมงป่อง สี่ร้อย ตัวคูณ ยี่สิบ ก็จะได้ แปดพัน บาท สุดท้ายก็บวกกันเป็นมูลค่ารวม ออกมาก็จะได้ตัวเลขตัวนี้ เราก็แค่สั่งคำสั่ง print นะผลรวมตรงนี้ออกมา ข้อนี้ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่ยากนะครับ น้องๆจะเอาไปเขียนในภาษา Python หรือภาษา C plus plus อะไรก็ได้นะครับ ข้อนี้ก็ประมาณนี้นะครับ